เกียรติอนันต์ เอี่ยมจันทร์นะครับจบการศึกษาจากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ปริญญาตรีนะครับสาขาจิตรกรรมตอนนี้เพิ่งจบปริญญาโทนะครับตอนนี้ก็มีงานนิทรรศการนิทานมหานครนะครับในวันที่ 21 นี้นะครับหอศิลป์ร่วมสมัยอเดลนะครับเรา เปรียบเปยบุคลิกภาพของมนุษย์ที่ไร้เดียงสาเอามาประยุกต์เข้ากับจิตรกรรมฝาผนังการ์ตูนแล้วก็สิ่งที่เราชอบเนี่ยแสดงออกมาเป็นภาพเล่าเรื่องซึ่งมันจะมีความเหลื่อมล้ำซ้ำซ้อนกันในความแตกต่างของบุคลิกภาพของแต่ละคนแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพแต่ละชิ้นเนี่ยจะบ่งบอกถึงระบบสังคมทุนนิยมซึ่งเราเป็นคนสังเกต แล้วก็วิเคราะห์ถ่ายทอดออกมาเป็นงานศิลปะครับผมมองว่าความไร้เดียงสากับจิตสำนึกเนี่ย มันอาจจะใกล้เคียงกันบางคนอาจจะมองว่าความไร้เดียงสานี่คือเวลาที่เราอยู่ร่วมในสังคมเนี่ยมันคือความไม่มีจิตสำนึกหรือเปล่าคือมันจะมีเส้นแบ่งตรงนี้ครับแล้วแต่ละคนเนี่ยมันจะมีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันเหมือนเราตอนเด็กๆเราก็จะมีบุคลิกภาพที่ไม่เหมือนกันอาจจะเป็นคนที่ซนดื้อหรือว่า ดื้อเงียบหรือว่าเรียนเก่งหรือว่าชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่เหมือนกันตรงนี้คือ เป็นผลที่ทำให้ผมแบบว่ามองความไร้เดียงสาของมนุษย์เนี่ยเอามาเป็นบุคลิกภาพเพื่อถ่ายทอดเป็นตัวละครในงานแต่ละชิ้นนะครับนิทรรศการนิทานมหานครเนี่ยจะบ่งบอกถึงความที่มนุษย์ต้องการหากิจกรรมอะไรทำต่างๆเพื่อให้ตัวเองได้เกิดความเพลิดเพลิน เริ่มจากภาพรวมก่อนครับภาพรวมว่าเราต้องการแสดงออกถึงพื้นที่ไหนอย่างเช่นชิ้น นิทานมหานครชิ้นใหญ่เนี่ยครับเราก็จะมองถึงเมืองก่อน เมืองแล้วเราก็เริ่มมาวิเคราะห์ว่าในเมืองมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับแล้วเราก็มาปรับเปลี่ยน สัญลักษณ์ของมันว่า ควรจะมีอะไรอยู่ในเมืองบ้างแล้วก็เอาเรื่องของภายในจิตใจของเรานะใส่เข้าไปด้วยคือเรื่องของจินตนาการนะครับแล้วเราก็เอาความจริงผสมกับจินตนาการแล้วแสดงออกมาแล้วเราเลือกหาสัญลักษณ์ที่มันสนุกสนานนะครับ เราทำแล้วเราสนุกอะไอ้ตัวนี้ตัวละครตัวนี้แตกต่างกับตัวนี้ยังไงยังไงแล้วทำไมอยู่ด้วยกันแล้วความสัมพันธ์ของเขาคืออะไรคืออยากให้คนเห็นตรงนั้นว่าเอ้ย มันมีจุดเล็กๆตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ที่แฝงอยู่ในงานต่างๆนะครับ อย่างเช่นรายละเอียดของงานนะครับจะเป็นภาพลักษณะของ Bird Eye View จะมองเห็นทั่วทั้งภาพเหมือนจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยจะเป็นภาพเล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติใช่ไหมครับก็จะมีเรื่อง มีเทวดามี มนุษย์มีคนมีตัวกาก อย่างหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นชิ้นที่เป็นต้นไม้สีทองเนี่ยครับก็เหมือน เราแทนสัญลักษณ์ ของผลประโยชน์เนี่ย ขึ้นมาจุดหนึ่งอันนี้คือเราคิดเอาเองแล้วก็จะมีคนเนี่ยรายล้อมรอ อยู่ในท่ามกลางตึกเก่าๆใช่ไหมครับแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างคือ ในสังคมที่กำลังสร้างแล้วกำลังซ่อมอยู่ในตัวเดียวกันก็คือมันก็จะเป็นภาพเล่าเรื่องในแบบสมัยใหม่แต่ว่าจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยจะเป็นภาพเล่าเรื่องของอดีตของความดีงามของคนก็คือความต่างคือนี่คือความต่างของความร่วมสมัยครับ ก็ฝากคนดูไว้ก็คือ เรามองศิลปะแบบง่ายๆนะครับเห็นยังไงเราก็เข้าใจอย่างนั้น แล้วเราก็ดูว่ามันมีความงามยังไงบ้างแล้วค่อยไปดูว่า ศิลปินน่ะมีแนวคิดยังไงตรงที่เราคิดไหมหรือว่าคนดูงานอาจจะแค่ชมงานด้วยความเพลิดเพลินก็ได้ แต่ว่าขอให้ได้เสพแล้วก็ เหมือน เข้าใจกับมันนิดนึงครับแต่ว่ามุมมองโดยส่วนตัวนะครับก็คือ ศิลปะในเมืองไทยเนี่ยก็ยังค่อนข้าง แพร่กระจายไปน้อยสู่ประชาชนนะครับ ก็อยากให้ ทาง สื่อโทรทัศน์ต่างๆหรือว่าข่าวเนี่ย เป็นส่วนช่วยในการกระจายข่าวตรงนี้ครับยังไงก็เป็นข้อดีตรงนี้ครับ